ผมกับแก้วนี่ก็เสืองาม
ตัวท่าอากาศยานที่กรุงเทพเนี่ย
งาม
ดอนเมืองสุวรรณภูมิเนี่ยถือเป็นท่าอากาศยานสำหรับ
ผมแก้วงาม
การเดินทางเข้าประเทศผ่าน
ขาวเหมาะดีไง
ตึงไปตัด
กรุงเทพมหานคร นะครับโดยที่เน้น
มันพูดเกิด
มาได้ย่อมอย่างปะแก้ว
ว่าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยเป็นท่าอากาศยาน
แม้ถ้าขอจับ
มันยอมยาย
ในการเดินทางเข้ากรุงเทพและเดินทางทั่วไป
ของสุมาถ้าขอเจ้ามันเลย
มืดมันตายเนี่ยมันพอเนี่ยถูกอย่าง
พรีเมียม ท่าอากาศยานดอนเมือง
ทำไมมัน
นะ
slow อย่างเลยวะ
มันเหมือนกับแบบอะไรอย่างนะที่
เดินทาง
มินิเกมมันโคตร slow เลยวะมันปรับใหม่อะ
ตุ๊กตาฝรั่งอ่ะ
ไปยังที่สุดสัปดาห์นะครับ
เขาว่าโอ้
ที่เชียงใหม่เรียกว่าถือว่าเป็นการเดินทาง
เอา ย่อมาอย่างนี้นะอย่างนี้ว่ะ
แง้มอะผมว่าแง้ม
ภูมิลำเนา แล้วก็เดินทางทางด้านท่องเที่ยว
ผมยอมรับเลยว่าแก้วผม
วัฒนธรรมธรรมชาติ
มันลื่นมันใหม่เนี่ย
แล้วมีย้ายผมคนหนึ่งตีสักกะแป้ง
ภูเก็ตก็ท่องเที่ยว แล้ววัฒนธรรม แล้วก็ธรรมชาติมาแสดง นะครับส่วนที่หาดใหญ่ก็เป็นการเดินทางภูมิลำเดินทางทางธุรกิจ
แต่ย้ายนั่น ผมจะยาวกว่านี่ ขาวเหมือนเดียวกันมั้งแง้มย้ายผมขอบางคน
เป็นศูนย์กลางศิลปศาสตร์ ดนตรีและศาสตร์
ไหนมันขาว
ปุ๋ยบางคนปุ๋ยห้องย้ายผมขาวอ่ะ
อย่างไรก็ตามที่ท่าอากาศยานได้
มันดำอยู่อ่ะดำอยู่อ่ะ
จัด เกี่ยวกับเรื่องของท่าอากาศยาน
ย้ายได้ก็แง้ม
เธออยู่ไหน
ผมแง้มผมยอมรับ
เธอเดินยังไงเป็นห่วงฉันบ้างหรือเปล่า
ว่าดู
ที่ไม่เคยได้รับรู้ได้ยินข่าว
แง้มอยู่หม้อไก่
เคย
โอ้หมอ
เธออยู่ที่เดิ
ขาว ย้ายผมขาวที่สักแป้งนั่นแหละ
นับ เรา
หมอย้ายผมขาวนั่นแหละ
รู้ไหมว่าเงา
ย้าย อาจารย์นั่นแหละ
เป็นยังไง จากวันนั้นเป็นเดือนจากกี่เดือนนั้นเป็นปีที่เราห่าง
ของพี่จ่าเขาอะจ้ะ
ว่า
ไกล
ว่า
แต่ว่าเธอจะรู้ไหมที่ตรงนี้ยังมีใคร รอเธออยู่ที่เดิม
โอ้ ก็คนงามนะว่ะ เอานะถ้าลูกย่อเขายัง
นับตั้งแต่วันนั้นยังเป็นคนคนนั้นไม่เคย
ว่า
ฉันเองก็ยังเขียนบันทึกและมีดาวอยู่ทุกวันจดบันทึกถึงเธอและฉันก็นั้นเคยมีกัน ที่ต้นไม้ต้นนั้น ก็ยังอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าฉันนั้นไม่
เอ้าตันเลยกู
นี้เธออยู่ไหน
ไม่ค่อยคล่องเลยว่ะมินิเกม
ฉันบ้างหรือเปล่า นานสักเพียงใดที่ไม่เคยได้รับรู้ได้ยินข่าว
ออกเดินมา
ก็
เนี่ยเหรอ
รอเธออยู่ที่เดิม
ยิ่งเล่นยิ่งตัน
จากวันนั้นเป็นเดือนจากกี่เดือนนั้นเป็นปีที่เราห่างไกล แต่ว่าเธอจะรู้ไหมที่ตรงนี้ยังมีใคร รอเธออยู่ที่เดิม แต่ว่าฉันยังไม่รู้ว่าตอนนี้เธออยู่ไหน เธอเป็นยังไงเป็นอย่างฉันบ้างหรือเปล่านานสักเพียงใดที่ไม่เคยได้รับรู้ได้ยินข่าวคราว จากเธอ ก็ยังคงรอยังรอเธออยู่ที่เดิม นับตั้งแต่เรา จากกันไป รู้เลยว่าเหงา เป็นยังไง จากเป็นวันจะเป็นเดือนจากกี่เดือนนานเป็นปีที่เราห่างไกล แต่ว่าเธอจะรู้ไหมที่ตรงนี้ยังมีใคร ยังรอเธออยู่ที่เดิม
เมื่อไหร่กูจะเล่นได้วะไอ้ง่อย
อย่างนี้อะไร
มินิเกมไหนฮะ
เอามือเล่นไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เลย
เทียมกากอย่างไรเหี้ยสมองไม่มีไง
มันไม่ค่อยเหมาะกับ อย่างนี้กับ
มึงโง่ไงไม่กูบอกว่ามึงโง่อะจบปะ
ข้าเท่าไหร่เลย ปากดีจังเลยว่าดีกว่ามึงเอาให้เพื่อนมึงเล่นในเด็กเปรต
ฮะ เขาเล่นเหี้ยอะไรกูเล่นให้เหี้ยเจอะเอาดิ
เอาดิเอาดิ จะบอกโกเล่นให้เถอะขอโทษขอโทษขอโทษ
อ่ะ กูเล่นให้พ่อมึงอะถามไอ้เจดิ
ก็มันบอกอ่ะ
รอ อ่ะรอเจมาโกะไปเล่นให้ตัวเซนในควายกูอะเล่นให้ตัวนั่น
เออรอ เซนไหนมึงเซนไหนมึง
เซนจูรี่อะไอ้เหี้ยมัน
อ้าวแล้วมันเล่นให้เจ๊ป่ะ
อ้าวก็เล่นให้เจไงอ้าวและตัวนั้นกูเล่นให้มันอะ
อ้าว อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
ตัวที่แต่งกับโกะกูเล่นให้มันอะเอาเว้ย
โอเคโอเคยอมเอายอมเอาไม่เถียงไม่เถียง
ควายเหี้ยไม่มีสมองก็ยังมาด่ากูไอ้สัส
ปากดีเดี๋ยวเจอหน้ามึงนะ
คนมันอ่อนนะไอ้นั่นก็อ่อนวันทั้งค่ำเหรอวะ
ปากดีจังเลยวะฮะ เดี๋ยวนี้ไปเรียนวิชาอะไรมาวะปากดีจัง
เจอได้นะครับ หาคนดีกว่าเหี้ยกูเดี๋ยวตามล่าหา
กดเดอะไวท์อะ
ไว้แม่มึงอะไอสัตว์
<laughs>
เดี๋ยวไว้ไปเตะหน้ามึงอะ
อ้าวต้องด่าเพื่อนด้วย
หมั่นไส้
เพื่อนทำอะไรเองวะ
หมั่นไส้มึงไงเหี้ยไม่ฟังนะ
โอ้โถแย่แย่แย่
หูมึงมีปะ แย่พ่อของมึงอะ
แย่แต่มันแย่
อีเด็กเปรต
ทำงี้แย่เลย
โอ้ได้ปืนแพะได้ปืนวิชาแพะไป มึงดูมันแจกปืน
<laughs> วิชาแพ้
วิชาแพะ
แต่ละแต่แต่ละแต่
อย่างเฟี้ยวอ่ะไอสัตว์เฮ้ย
ได้เท่าไหร่เนี่ย ประมาณ500กว่านิด โอ้ยมือกูไปเองเลยเนี่ย พอดีเลยพอดีเลย
I from
นะครับ from Thailand
come from Spartan เหี้ยอะไรไม่รู้
รู้จักอะสปาร์ตันอะเคยดูเปล่า
เจ็ดค่ะ ไม่เคยดูเลยวะ
300อะเคยดูเปล่า
ไม่เคยดูอ่ะ300อ่ะชื่อหนังมัน
ไปหาดูไปเออหนัง300อะขุนศึกพันนรกอะ
กูได้ดูแต่400ว่ะขอโทษด้วย
ไม่ใช่ละ400มึงไปดูกับพ่อมึงไอ้เหี้ย
อุ้ยได้แพ็คบี7 วันเหี้ยต้องทำพ่อมึงไอ้เด็กเปรต
400ไปดูกับพ่อมึง400 ค่าอะไรวะ
มึงต้องกูด่าด้วย
ฮะค่าบัตรเข้าเหรอ400
เฮ้ยแล้วทำไมกูได้ชุดกับ ชอบจูเนียร์สเตฟฟาร์
เฮ้ยจะบอดแล้วว่ะเอาเหี้ยอะไรเนี่ย ทางจะตันแล้วว่ะเพื่อน
มีถาวรไง
นะ
ถาวรไงกูไม่มีเลยวะ
อะไรวะ
เฮ้ยกูโซเมดดีกว่าเฮีย โซเมดกูพาโซเมดลงดีกว่าเฮีย เอาดีกว่าเอาโซเมดมาลงทีมกูไอ้เหี้ย
ไปถามสุขภาพเพื่อนทันกู
<laughs>
เพิ่งทะเลาะกันหมาดๆเลยไหม
ที่ แกแล้วกับใครวะ
ทันกับไอ้นั่นเลย
โปะ ใช่
ไม่รู้สินะ ถามเจดิเฮียเจรู้ทุกเรื่องไอ้สัตว์
ใช่อะ เกมสายเสือกอยู่ยังไปยุ่งกันไม่ได้แล้ว
เจมรอบรู้ยังไม่รู้เหรอเฮีย
งา
เดี๋ยวนี้คู่เขาไม่อยู่เขาเหงาเจ
ใจ ไปไหนวะ
มึงก็ถามมันดิวะ เอ้าเลื่อนลงมันไม่ลงให้กูอะ
เนาะ
โอเค ลงมาโยกซ้ายลงขวาป๊าบเขาให้ เฮ้ยคะแนนกูนำมันเก่าแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งมีคะแนนเลย เอาไว้อื่นดีกว่า
มาถึงแล้วว่ะเพื่อน
เอาไว้ผ่านดีกว่า ไม่ต้องเอาละคะแนนอะ
คะแนนนี่มันเป็นตัวบ่งชี้ถึงความเก่งนะเว้ย
โอ้ไอ้เหี้ยไม่เกี่ยวเลย
แว่ บรรลุไว้แล้วอันหนึ่ง
เล่นให้ดีเดี๋ยวมึงอย่าไปเล่นดิ
อ๋อไม่เล่นละ เล่นแล้วปวดหัว มินิเกมนี่กินไปประมาณ5 นาที
โหไอ้เหี้ยคุกแดกกับครึ่งชั่วโมงไอ้สัส
วันนี้วันที่
ไอ้เหี้ยเป้ทักมาในไลน์ไอ้สัตว์เร็วๆไปดูดิจัดการดิ
ไม่ดูไม่ดูไม่พับจอ
ไอ้เป้เด็กดอกเป้
เล่นหุ่นเนี่ยเล่นหุ่นเนี่ย วันนี้มีอารมณ์อยากเล่นหุ่น
เสียงดังเด็กดอกเป้
วันนี้นิกอยากเล่นหุ่น
ดอกเป้แม่ง
ไอ้รูปโปใหม่ไอ้รูปโปค่าหล่อปะ
ตึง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 
โหมาตอน late game พอดีเลยแจกปืนแบะ
เบร
มันมีขายเนี่ยปืนเนี่ย
เอ้ยกูเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรดีวะ
ถ้ากูกินได้ปะ
เออ
แซลมอนเทพมหาปลัย
ไม่พอเยอะ
มึงก็เอาสับคาราโอเกะเลยเช่น
ขวยเด็กเปรตนี่มัน
โอ้ย โอ้ยปืนแพ้นี่มันดีจริงๆเลย
จะให้ทำไง จริงจังแค่ไหน แค่ไหนจริงจัง
มึงอยากเปลี่ยนเป็นชื่ออะไร
ผิดเพียง8 ครั้ง
มึงจะเปลี่ยนเป็นคู่เลยวะหรือว่าเอาคู่กับไฮบริดอะ
ตรึกก้าวสักทีไหน เอาเป็นคู่เลยร้องเพลงเพลงนี
เอาเป็นคู่อะแล้วไอ้นั่นสรุปว่าชื่อนะอ่านว่าอะไรชื่อไอ้เป็ดอะ
้ ไฮบิคัสไฮบิคัสไฮบิคัสแปลว่าชบาแปลว่าชบา
แปลว่าอะไร ขอความหมายหน่อยสิ ฮะ
แปลว่าชบาดอกชบา
ใช่เหรอมันชื่ออังกฤษเท่ขนาดนั้นเชียวหรือ
เออไฮบิคัสมึงลองไปหาดิกูอ่ะไม่ออกเหรอวะ
มึงจะเปลี่ยนเป็นจำปีทอง
เต็ก ฮะ มึงอ่านไม่ออกเหรอวะมึงอ่านไม่ออกเหรอ
ฮะ อ่านออกแต่กูไม่รู้ความหมาย
อ๋อไอ้เหี้ย
ไฮบริดนี่ทีแรกกูนึกว่าไอ้นั่นอีก
เห็นเที่ยวอ่าน ไฮบิดอยู่ไอ้เหี้ยไฮบิดพ่อเบื่อไฮบิด
ฮอนนั่นอีกไฮบริดอ่ะ อ้าวรู้จักดิเต่าไฮบริดไอ้สัสรู้จักเหรอ
เต่าหีแม่มึงไอ้ทูวายไอ้สัตว์มิดไอ้เหี้ย
<laughs> เต่าไฮบริด
เต่าไฮบิด
เต่าเครื่องยนต์อะเต่าเครื่องยนต์นะไฮบริดอ่ะ โอ้ย การรับใจเต็มนี่เลยว่ะ อยากจะขายต่อแซลมอนจริง
ขายเหี้ยอะไร
สามหน้า <laughs> เอาใจ
ไอ้เหี้ยไอ้เจมีขำด้วยไอ้เจมีขำด้วยไอ้สัตว์ บอกให้รู้ไว้
ตอนนี้เวลาในของเรานี่กี่โมงนะเพื่อน
หัวใจรักจริง
เกือบตี 2อะตอนเนี้ย
ไม่เคยทอดทิ้ง18 18 15
ทำไมแค่มันไม่มีเวลาขึ้นบอกวะ
ตัวพูดพันนี้
นะเพื่อนทำไมมันไม่มีนี่
เขาเรียกละไม่บอกเขิน
โอ้โห
ไอ
ตัดงี้ตายเลยไปต่อไม่ได้เลยตาย ซื้อชุดอะไรให้หมวยใส่ดีวะเนี่ย
จริงจังแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงจัง
เฮ้ย SP เหลือเท่าไหร่วะเนี่ยนับดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ยใช่เหรอ SP บั๊กวะเนี่ยนับก่อน หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10 ล้านเลยเหรอ
สาระ
12 ล้านเลยเหรอ ไม่เยอะขนาดนี้วะเขาก่อนดูยังมี น้อยกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ เกิดอะไรขึ้น อยู่ดีมันจากไหนเยอะแยะ โดนตุน ให้อาหารสัตว์เลี้ยงสักหน่อยหนึ่ง สัตว์เลี้ยงใกล้หิวละ ซื้อ7 ครั้งเลยรวย อ๋อ สัตว์เลี้ยงแดกเข้าไป
ทำอะไรเนี่ยมึงทำอะไรเนี่ยถ่ายคลิปไปแล้วเหรอ
เต็มหลอด เนี่ยกูกำลังถ่ายคลิปอะไรนะสารคดีสัตว์เลี้ยงอยู่ กำลังให้อาหารสัตว์อยู่
อ๋อ เพื่ออะไร
อะไรวะเนี่ยเรียกสัตว์เลี้ยงกลับไม่เรียกหรอกเรียกทำไมไปไกล ไม่ต้องการ แซลมอนกับไฮบริด ไฮบริดไฮบริดนี่ชื่อเท่ละแซลมอนนี่ต้องไปไกลๆต้นตึก
ไฮบริดอะไรวะ อะไรไฮบริดกูบอกว่าอะไร ทำไมไม่จำเลยวะ
ทำไมกูต้องจำเนี่ย
เฮ้ยได้
หลอกหลอก เดี๋ยวเอาชื่อแลเอาแบบคนหรือดอกไม้อะ
มึงอัดคลิปไว้ได้ก่อนนะเพื่อน
อัดดูเนี่ยช่างว่าเถอะอัดอะไรไปเขาไม่รู้หรอก
ไอ้เหี้ย
กูคิดชื่อว่าปีเตอร์เช็คกันหัด
เจ๊เหี้ยอะไรมึงอัด
เฮ้ยมันมีแต่เลี้ยง
เฮ้ยไอ สมัครแข่งได้ด้วย
เอาไปใส่มาแล้ว เอาไปขึ้นล้านใส่ ไปขึ้นล้าน ชื่อ คิดชื่อไม่ออกว่ะ เดี๋ยวหาอ่านแป๊บนึง
จริงจังเฮ้ยหาคนดีกว่าเหี้ย
สมทรงอ่ะสมทรงสมทรง
ส่ง
เนี่ยสมทรง
ส่งอะไรส่งอะไรส่งอะไร
ไม่รู้เลยชื่อมันสมทรงเลย
ไอ้เหี้ยอะไรของมึง
แซลมอนเลยชื่อแซลมอนไม่เฟี้ยวเลยว่ะดูแล้วมันเสียวๆเลย
เรื่อง
ดูแล้วยังมี ดูแล้วมันยังหลงเหลือไอ้ความเสี่ยวอยู่ในตัวอยู่ไงนี่ความเสี่ยวหลงเหลืออยู่ มันต้องเปลี่ยนชื่อเป็น
น้อยกว่าช่างแอร์ไอ้เหี้ย
โอ้โหช่างแอร์ไงกูภาษาไทยว่าไอ้สัตว์
หลายบาทนะเว้ย
อะไรดีวะ
สมอล
จะเอาชื่อแบบไหนบอกมันดีวะจะได้คิดได้เนี่ย
มึงคิดได้ด้วยเหรอมีสมองด้วย
ต้องบอกโปรเจกต์มาก่อนด้วยกูถึงจะทำการ
เอาแบบ
เอาพุทเข้าไปก่อนอินพุตเข้าไปก่อน
หล่อกระชาก หล่อกระชากใจสาว
เนาะชื่อแบบหล่อๆแล้วปะ เดวิดลุยปะ
เอาโซเลสเลยว่าไอสัตว์
เล่นเลย มึงไม่ถามอันเนี้ยถามเป็ดของมึงอะ
ทำไม
เอาให้เขาตั้งกันดิวะ
เออไม่เปลี่ยนอะไรไอ้เหี้ย
อะไรนะจิ๋วละมุดที่มึงชอบนะ ไม่ใช่ละ มันแปลว่าอะไรนะดอกนะดอกจำปี
จำปีหีแม่ไอ้เหี้ยเนี่ยควายตี
ดอกอะไรวะ
ทำไมเป้มันหยาบจังวะควายตี
ดอกอะไรวะดอกจำปีใช่ไหม
ก็อะไรของมึงมึงอัดให้เสร็จก่อนไอ้สัตว์มึงอัดให้ไม่มึง
ไอเนี่ยไอไฮบริดเนี่ยมันแปลว่าอะไรถามมันแปลว่าอะไรนะลืมไปแล้วเนี่ย
อัดเสร็จยังกูถามมึงอัดเสร็จยัง แปลว่าชบา
อ๋อใช่ป่ะ
มึงไม่ไปหาว่าใน Google นะ
มีอะไร ชะบาชะอม
ใส่ตัดใส่ไข่ด้วยปะ
กูรู้ว่าจำปี มึงต้องเอาดอกอันนี้ไว้ดอกที่มีความหมาย ของประเทศไทยครับดอกราชพฤกษ์ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ
ฉันน่า
ราชพฤกษ์
เฮ้ยเชื่อ ชวนใครลงเดี๋ยวไว้สองสามคนขอแม่นๆจัดๆเลยอะ
กูรู้ว่าใครชวนไอ้นั่นดิบันเทิงอ่ะบันเทิงอ่ะ
อืม ใครคือบันเทิง
บันเทิงไอ้หวังอ่ะ
ไอ้เฮียเตอร์ไอ้เฮียเตอร์ไอ้เตอร์อยู่ไหนไอ้สัตว์สามแล้วได้สามแล้ว ไอ้เตอร์
โทรหามันเดี๋ยวมันก็มาแป๊บเดียว
เตอร์แล้วก็ใครอีกอ่ะ
แข่งวันไหนอ่ะถามจริงเหรอ
โอ้ยควรเลย
ไม่อยากซ้อมอ่ะขี้เกียจซ้อมอ่ะไม่หนุก
สอนมันเฮียเลย มึงนี่จางอ่อนนะไอ้เฮีย
โอ้โหปากดี แซลมอนนี่คงต้องตั้งชื่อใหม่ให้มันแล้วล่ะเป็นแซลแมนนะฮะ
เฮ้ยกูพูดแบบให้รู้นะเว้ย ดวลเดือด5-5-5แพ้ตกรอบ13วิน
โอ้โหมันก็ท้าไปดิ 5-5-5ล้มมวย
แข่งวันที่
แพ้บายไปเลย
ล้มมวยอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่
เออ นะ
คือยังไงเราอ่ะเข้ารอบอยู่แล้วเว้ยแต่ที่รู้ๆอ่ะมันนี่มันไม่มันสมัครแล้วมันเอาของไงเดี๋ยวต้องมีไก่สมัครเอาของเยอะแยะ
เนาะ
เดี๋ยวดู
เนาะเกิดมึงเจอสายแข็งอ่ะ เปลี่ยนจากโหมดยิงเป็นโหมดไอ้รุดเดือดไอ้ซุปเปอร์คาร์ใหม่ดีหมดเลย
เนาะ เออเฮียซุปเปอร์คาร์เจอพกไปดิเด็กเปรต
ปัง ตาย
โธ่เอ้ย กูตีเป็นคนไอ้พวก ตีอ้าว
ไอ้ตีเบอร์สี่เอ้ยแซลมอนเบอร์สี่เอ้ย
ไอ้เหี้ย
ก็ทีพี่เป็นคณะกรรมการ โอ้เท่เท่เท่ ชุดไอ้สไปเดอร์แมนผู้หญิงไม่เท่เลยมัน เอาหัวทรงเดิมมาทำ
26 สิงหาว่ะ 26 สิงหา
มันบอใช่มันบอแม่นมันบอถูกต้อง มันไม่ใช่มันไม่จ้าบเลย
เจ้าเอ็มลงแต่เอ็มมัน
นี่
เดี๋ยว เออมีเกมน้อง
เป็นอะไรดีเนี่ย
ไอเอ็มมันมาเนี่ยเมื่อกี้
บิว
แล้ว มีเกม
ว้าวสัตว์เลี้ยงใหม่เนี่ยหัวแว้นหัวแดนจริงเลย ละตัดคลิปแม่งละ
ไอ้เหี้ยเป้
ไม่มีจะทำเลยว่ะเบื่อ
เออ